สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หัวข้อนี้คือฤทธิเดชอำนาจบารมีของเทวดาประจำตัวคุณนะคะ มาดูกันเนาะว่า เอ่อ เทวดาประจำตัวชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ย จะมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจมีวาสนาบารมีมากน้อยแค่ไหนหรือเป็นเทพชั้นสูงชั้นชั้นไหนเอางี้ดีกว่านะคะ คนเราบางทีมีเทพหลายองค์นะคะ อาจจะไม่ใช่แค่องค์เดียวแบบนี้เป็นต้นเนาะ ก็ดูเป็นแนวทางดูสนุกสนุกไปไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ แล้วก็ก่อนฟังคลิปก่อนดูคลิปเนี่ย เอ่อ รบกวนอ่านข้อความใต้คลิปให้เข้าใจก่อนนะคะ แล้วค่อยรับฟังเนาะ มาขอพลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันเลยนะคะ มาดูกัน เทวดาประจำตัวคุณนะคะ มีฤทธิ์มีอำนาจ มีเดช มีบารมีนะ ขนาดไหนแบบไหนยังไงนะคะ มา โอ้โห ใบแรกนะคะ นารายณ์ทรงสุบรรณพระพรหมฤาษี อืม อุ้ย กับด้าน พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรนะ ไกรทองปราบชาละวันนะคะ แล้วก็ธิดาแมงป่องนะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่า เอ่อ เทวดาประจำตัวของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ย อันนี้พลังงานออกมาหลากหลายรูปแบบหรือแตกต่างกันออกไป แม่หมอจะบอกเลยนะ หนึ่งในนั้น เอ่อ ท่านอาจจะดุดุหน่อย แม่หมอต้องบอกอย่างนี้เลยนะ นะคะ เทวดานะคะ ที่อยู่ประจำตัวเราเนี่ย ก็ยังเป็นมีกิเลสนะ อันนี้ต้องอธิบายให้ฟังก่อนเนาะ มีกิเลสเช่นเดียวกับเรานี่แหละนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้บรรลุธรรมถึงขั้นอรหันต์เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังยังคงมีรักโลภโกรธหลงอะไรแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ของท่านเนี่ยก็จะมีในเรื่องของโทสะจริตด้วยแบบนี้เป็นต้นนะ มีเรื่องของโทสะจริต มีความเขาเรียกอะไรนะ ค่อนข้างที่จะรุนแรงอะ่ะ หรือบางครั้งเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมามักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งสิ่งตรงนี้ส่งผลให้เกิดกับคุณได้ด้วยเช่นกันนะ เหมือนกับว่าเวลาท่านไม่ยอมอ่ะ แล้ว แล้วใครมาทำอะไรกับคุณนะ มันจะส่งผลที่จิตใจคุณด้วยให้คุณเป็นคนที่ไม่ยอมคนแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ในเรื่องของการห้ำหั่นการแข่งขันการต่อสู้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถามด้วยวาสนาและบารมีของเทวดาประจำตัวคุณนะมีมากไหมแม่หมอบอกเลยมีมากสำหรับบางองค์หรือบางคนบางท่านนะคะ แม่หมอต้องบอกอย่างนี้ว่าเทวดาประจำตัวเนี่ยมีฤทธิ์เดชมากเลย อืม มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจมากนะคะ มี บุญวาสนามากต้องบอกแบบนี้นะคะ มีในเรื่องของอำนาจแหละอย่างที่บอก เอ่อจะบอกว่ายังไงดีอำนาจเอ่อเมตตาบารมีก็มีไม่ใช่ไม่มีนะคะเอ่อมีเมตตาบารมีมีอำนาจเป็นที่เคารพรักของของเทวดาระดับล่างๆบนบนสวรรค์แบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นค่อนข้างที่จะเป็นเทพระดับสูงหรือว่าเทพผู้มีอำนาจมากนะคะ สำหรับบางคนนะ เทวดาประจำตัวของคุณเนี่ย มีเกี่ยวกับในเรื่องของฤทธิ์เกี่ยวกับในเรื่องของฌานเกี่ยวกับในเรื่องของญาณปัญญามาแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะอืม เพราะฉะนั้นด้วยอำนาจตรงนี้บางครั้งอ่ะเวลาอารมณ์หรือโทสะจริตมันขึ้นมารุนแรงปุ๊บของคุณจะมีตัวเบรกนะคะของคุณจะมีตัวเบรกนะคะในเรื่องของสติปัญญาทำให้ตัวคุณน่ะมีเหตุมีผลมากขึ้นนะคะเย็นลงใช้เหตุใช้ผลเข้าใจ เขาเรียกว่าอะไรนะทำความเข้าใจมากขึ้นนะมักเป็นแบบนั้นนะคะถามว่าโทสะจริตมีมากไหมมีมากอันนี้มันส่งผลถึงตัวเราด้วยนะคะด้วยด้วยพลังของเทวดาที่เขาอยู่กับเราเนี่ยบางครั้งเขาก็ส่งผลมาถึงตัวเราบางคนถ้าเป็นเทวดาดีเขาจะชักนำให้คุณน่ะมีจิตใจที่ชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการถือศีลการปฏิบัติธรรมการสวดมนต์การภาวนาแต่บางครั้งอ่ะเป็นเทวดาพานมาสิงตัวเราหรือว่าเทวดาพานอ่ะประจำตัวเราแบบนี้นะเขาจะชอบให้คุณอ่ะไปในเรื่องของอบายมุข เออกินเหล้าเมายาเสพสารเสพติดหรือเกี่ยวกับเรื่องอบายมุขแบบนี้เป็นต้นนะคะมีแม่หมอบอกเลยว่ามีผลกับเราจริงๆนะมีผลกับจิตใจมีผลกับพฤติกรรมและการกระทำของเรา นะแต่มันต้องดูรวมๆเพราะฉะนั้นมันจะมีตัวดึงตัวรั้งตัวเบรกอันเนี้ยมันก็จะแตกต่างกันไป นะคะ ถามว่าของคุณน่ะเทวดาพานมีไหมมี <laughs> ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยมีนะคะเอ่อบางครั้งก็อาจจะทำให้เอ่อมีจิตใจที่เขาเรียกอะไรอ่ะแบบ อาฆาตแค้นอ่ะเออจะเป็นแบบนั้นด้วยนะคะเอ่อใครมาทำอะไรบางครั้งจะมีมีความอาฆาตแค้นมีความดุร้ายหรือมีความ โกรธอะไรแบบนี้ก็จะแบบโกรธ โกรธรุนแรงอ่ะเจ้าคิดเจ้าแค้นแบบเนี้ยเออ บางครั้งมัน มันมันจะต้องเกี่ยวเนื่องจำไว้นะทุกคนนะทุกภพภูมิอะอะไรที่มาอยู่กับเราจำไว้เลยว่าทุกอย่างต้องเกี่ยวเนื่องกับเราหรือต้องส่งผล ส่งผลให้เราแบบเนี้ยนะถึงจะอยู่ด้วยกันได้แบบนี้เป็นต้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ว่าจะร้ายนะมาดูกันต่อนะคะฤทธิเดชอำนาจบารมีของเทวดาคุณนะเป็นแบบไหนยังไงอีกนะคะมีฤทธิ์แน่นอนนะจะบอกให้แต่จะอำนาจวาสนาสูงส่งแค่ไหนแม่หมอเดี๋ยวเปิดอีกทียังเปิดไม่ครบเนาะมาดูกัน โอ้โหพระเพลิงเลยนะนี่ทศกัณฐ์ออกรบอีกต่างหาก นะคะ อะไรอีก พระทักษะ เบญจนางเบญจกัลยาณีแล้วก็ เอ๊ะทำไมไพ่กับหัว อ่า พระแม่ลักษมี อืม มาดูกันนะคะ ใบแรกเนี่ยก็บ่งบอกถึงในเรื่องของโทสะจริตมาเลยนะคะ อ่า โทสะจริตรุนแรง มีความเกรี้ยวกราด เนี่ย เทวดาบางทีเป็นเทวดาพาลนะ เออ หรือว่าเทวดาที่มี มีโทสะจริตที่รุนแรง มีความเกรี้ยวกราด มีความแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณเห็นไหมเป็นทศกัณฐ์ออกรบอ่ะ เออ ออกรบอ่ะ จิตใจมันต้องแบบรุนแรงโหดร้ายเกรี้ยวกราดแบบนี้ แม่หมอจะบอกว่าพลังตรงนี้บางครั้งส่งผลให้คุณน่ะ รู้สึกอึดอัดเคร่งเครียดด้วยนะ เออ พลังของเทวดาคุณที่แบบมึงมีโทสะจริตแรงมาก หรือว่าเกรี้ยวกราดมากโหดร้ายมากเนี่ย ส่งผลให้คุณแบบรู้สึก รู้สึกเครียด เออ รู้สึกเครียด รู้สึกกดดัน รู้สึกอึดอัด เนอะ บางครั้งคุณได้รับพลังงานตรงนั้นมาด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือส่งผลให้คุณค่อนข้างดื้อ หรือว่าอารมณ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงง่าย อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ ถามว่าบทเวลาจะดีดีไหม อ่อนโยนนุ่มนวลอย่างที่แม่หมอบอกนะเนี่ย สไตล์แบบ เหมือนมีมีถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะมีความเป็นผู้หญิงในตัวเยอะ นะคะ แต่บางครั้งไม่ได้หมายถึงจะต้องเป็นเพศที่สามเสมอไปนะ แต่บางคนก็เป็นเพศที่สามเลย แต่คุณจะมีความเป็นผู้หญิงในตัวเยอะ มีความอ่อนหวานละมุนละไม แต่บทเวลาจะโกรธคือคุณจะโกรธเป็นไฟ เนี่ยมันจะส่งผลให้ตัวคุณเป็นแบบนั้น จะโกรธเป็นไฟเป็นเพลิงเพราะเพลิงเผาเลยแบบนี้ก็ได้ แต่บทจะใจดีนะคะ บทจะใจดีมีเมตตาจะอ่อนโยนอ่อนหวาน คุณมีตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะอ่าคุณก็มีมีในเรื่องของตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ มีความเมตตากับคนอื่นอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งนะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของ พลังพิเศษเหนือธรรมชาตินะที่คุณก็สามารถมีได้หรือบางคนก็สื่อกับเทวดาประจำตัวของคุณอย่างเงี้ย คุณก็สามารถสื่อได้นะคะ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงเป็นเทวดาที่จิตใจดีมีเมตตาสูง เพราะฉะนั้นอย่างที่แม่หมอบอกแหละ คนเรามีเทวดาเนี่ยที่อยู่กับเราเนี่ยบางครั้งไม่ใช่แค่องค์เดียวนะ ก็อาจจะหลายๆองค์แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะถึงจะส่ง ขอโทษนะ ถึงจะส่งพลังงานให้กับตัวคุณนะหลายๆพลังงาน แบบนี้มันจะไม่ใช่ด้านเดียวนะ มันจะเป็นปนเปกันไปนะ ถ้าเกิดว่าองค์หนึ่งแสดงฤทธิ์อะไรแบบนี้นะเออ อีกองค์หนึ่งก็อาจจะมาเบรกก็ได้ อย่างเช่นบางทีแบบ แต่ของคุณจะมีตัวเบรกอยู่นะคะเอออย่างที่แม่หมอบอกแหละ มีไพ่ฤาษีขึ้นมาแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเกรี้ยวกราดอะไรรุนแรง แต่ยังน้อยคุณจะยังมีสติอยู่ ต่อให้คุณโกรธแค่ไหน คุณก็จะยังคงมีสติอยู่เนี่ย พฤษภจะเป็นแบบนี้นะคะ จะยังเบรกตัวเองได้ จะยังแบบระงับยับยั้งตัวเองได้ นางเบญจกัลยาณีเนี่ยก็เป็นเทวดาดีนะ เป็นเทวดา เป็นเทวดาผู้มีบุญ มีวาสนาดี มีจิตใจที่สูงนะคะ บอกเลย มีจิตใจที่สูง มีจิตใจที่บริสุทธิ์งดงามนะคะ เออ เป็น เป็นเทวดาที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมแบบนี้เป็นต้นนะคะ ตรงนี้ก็ส่งผลคุณเหมือนกันว่าส่งผลให้คุณเป็นคนที่มีวาจาที่น่าเชื่อถือ หรือว่าจะพูดจะจาอะไรคุณจะอยู่ในเหตุอยู่ในผล แบบนี้เป็นต้นนะคะ เออ จิตใจประเสริฐ แล้ว แล้วสิ่งที่ส่งผลอีกอย่างก็คือ จะทำให้คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี อืม จะมองโลกในแง่ดี จะมองโลกที่แบบว่า เอ่อ ค่อนข้างที่จะสดใส หรือว่าเป็นคนคิดบวกอะ ตรงนี้ส่งผลด้วย แต่ถามว่าคิดลบมีไหม ก็มีเช่นเดียวกันอย่างที่บอกแหละ บางครั้งมันเป็นพลังงานผสมผสานดึงกันไปดึงกันมาแบบนี้เป็นต้น ซึ่งสิ่งที่ท่านเป็นนะบางทีอารมณ์ท่านท่านอยู่กับคุณนะ ท่านก็ส่ง ส่งผลทำให้อารมณ์คุณเป็นแบบนั้นด้วยนะคะ เออ เพราะว่าอยู่กับเราอะเนาะ ก็จะเป็นแบบนั้นไปนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ อีกห้าใบสำหรับสำรับนี้เนาะ มาดูกัน ฤทธิเดชอำนาจบารมีนะคะ ของเทวดาประจำตัวคุณ กุมารทองนะ เทวดาเด็ก ก็มีนะคะ อ่า หนุมานกับนางเบญจกาย พระรามกับนางสีดา พระแม่ธรณี แล้วก็โอ้พระราหูเลยนะคะ บอกได้เลยว่า เนาะ แถวนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่ เอ่อ หนึ่งละนะคะ เป็นเทวดาพานน่ะนะ แม่หมอบอกเลยเป็นเทวดาพาน บางครั้งเป็นเทวดาที่มัวเมาลุ่มหลงเกี่ยวกับในเรื่องของโลกี เกี่ยวกับในเรื่องของรักๆใคร่ๆ แบบนี้กันมากชู้มากรัก แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นเทวดาเจ้าชู้นั่นแหละเอาง่ายๆ อืม เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยบางคนเป็นคนที่มากคู่ครอง นะคะ เอ่อ มากคู่ครองหรือว่า เขาเรียกอะไรนะ กว่าจะประสบความสำเร็จหรือจะได้ความรักที่ลงตัวที่ถูกใจเนี่ยก็เปลี่ยนมาเยอะแล้วหรือเลิกลามาหลายคู่หลายคนแล้วอย่างเงี้ยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เห็นตัวท่านเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ มากรักเนาะมากรักหรือเจ้าชู้แล้วมีอสุรินทราหูส่งเสริมมาอีกแบบนี้เป็นต้นนะคะ เป็นเทวดาพานเลยแหละโชคดีนะที่ว่ามีฤาษีมานะคะ เป็นไพ่พระพฤหัสอันนี้มาแม่หมอบอกเลยว่าถ้าไม่มีพฤหัสมานะคะ ชาวพฤษภจะเป็นอะไรที่ลุ่มหลงมัวเมาอย่างรุนแรงเลย โดยเฉพาะกิเลสกามความรักแบบนี้เป็นต้นลุ่มหลงเกี่ยวกับทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเงินทอง ความร่ำรวยอะไรต่างๆนานาจะลุ่มหลงทุกอย่างเอาง่ายๆ สามารถสับทำสิ่งที่ผิดได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเงินทองเพื่อความร่ำรวยเพื่อฐานะ เพื่อความรัก แบบนี้เป็นต้นนะจำไว้นะอสุรินทราหูคือเทวดาผ่านเป็นพวกอสูรนะเนาะนะคะนั่นแหละจะสามารถแบบดลจิตดลใจหรือทำให้คุณทำสิ่งที่ชั่วได้แบบเนี้ย อืม จะเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็มีกุมารทองนะเป็นเทวดาเด็กก็มีนะเออเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้จะทำให้คุณเป็นคนที่เอาแต่ใจหน่อยนะคะเด็กอะบางครั้งแบบเอาแต่ใจแล้วบางครั้งคิดไม่รอบคอบแบบนี้เป็นต้น นะบางชั่ววูบหรือบางอารมณ์คุณจะเป็นแบบนี้นะเออคุณจะเป็นแบบนี้นะคะยังดีหน่อยนะมีพระแม่ธรณีขึ้นมานะคะจะช่วยเบรกคุณน่ะตัวเบรกมีเยอะนะ มีเยอะนะคะทำให้คุณแบบ หนักแน่นแล้วติดกะลาหูด้วยนะคะอ่าติดกะลาหูหมายถึงมาเบรกโดยเฉพาะเลยนะคะเวลาคุณจะคิดชั่วเวลาคุณจะคิดอะไรที่มันแบบ ผิดศีลผิดธรรมนะคะเดี๋ยวมันจะมีตัวเบรก ที่ไม่สามารถให้คุณทำทำได้อย่างต่อเนื่องหรือว่าบางทีแบบทำไปหน่อยนึงแล้วอะแต่แต่เดี๋ยวมันต้องหยุดทำมันจะมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะคะด้วยไพ่พระแม่ธรณีเนี่ยนะคะทำให้คุณจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแล้วมีในเรื่องของสติปัญญาขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างที่ถูกต้องที่ควรมันจะเป็นแบบนั้นเลย นะอ่าตัวนี้แหละมาเป็นตัวเบรกนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยพฤษภถือว่าโชคดีนะคะที่ มีเทวดาดีนะคะเทวดาด้านฝ่ายบุญฝ่ายกุศลเยอะเหมือนกันแต่เทวดาพาลก็มีเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่หมออยากจะบอกชาวพฤษภหรือทุกๆราศีเลยก็คือทำบุญมากๆนะคะแล้วแผ่เมตตาให้กับเทวดาประจำตัวมากๆโดยเฉพาะบุญจากการภาวนาจะสามารถเปลี่ยนเทวดาพาลให้เป็นเทวดาดีได้แบบนี้เป็นต้นแล้วเขาจะหรือฤทธิ์อ่อนหรือไม่สามารถนะคะที่จะ ทำให้เราดำเนินชีวิตไปในทางที่ชั่วได้เพราะว่าเวลาเราทำความดีเราเจริญวิปัสสนาหรือเราเจริญภาวนาเนี่ยไปส่งเสริมเทวดาด้านดีเนี่ยให้มันให้ท่านมีฤทธิ์มากยิ่งขึ้นแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเทวดาพาลฤทธิ์ก็จะอ่อนลงเรื่อยๆไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะ ส่งผลอะไรให้กับคุณได้มากมายนะเออแบบนี้เป็นต้นนะคะมาดูกันต่อนะที่อีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูกันไพ่ใบนี้เป็นไพ่อัปสราอัปสราก็แปลว่านางฟ้าเหมือนกันนะคะมาดูซิ นะคะไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรฤทธิ์เดชอำนาจบารมีของเทวดาประจำตัวคุณ ชาวพฤษภนะคะประจำตัวของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะมาดูกัน โอ้ ไพ่ใบที่สิบสาม ใบที่สี่สิบห้า ใบที่หนึ่งโอ้ใบที่ห้าสิบห้าแล้วก็ใบที่ห้าสิบสามแม่หมอจะไม่พูดชื่อไพ่นะเพราะกลัวอ่านผิดอ่ะมันมันไม่ใช่ภาษา มันเป็นชื่อเฉพาะนะเออบางทีแบบมันหลายภาษาเนาะแม่หมออ่านไม่ออกอ่ะบางทีอ่านผิดอะไรแบบนี้ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ เทวดาสง่างามนะสวยงามก็มีงดงามมากๆแต่สิ่งที่เห็นคือมีราหูขึ้นมาอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเวลาส่งผลจะส่งผลให้คุณเป็นคนที่ ปรับง่ายอ่ะจะบอกว่ายังไงดีนะ เห็นไพ่ใส่หน้ากากไหมล่ะ คุณจะเป็นคนที่ปรับอารมณ์ง่ายมาก <laughs> เวลาราหูส่งผลนะเออจะเชิงแบบ การล่อนเอาตัวรอดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณจะปรับปรับสีหน้าหรือปรับสภาพของคุณได้รวดเร็วมากๆเนี่ยเวลาราหูส่งผลนะคุณจะเป็นแบบนั้น มีเทวดาที่มี มีความยิ่งใหญ่เนาะหรือว่ามีบุญวาสนาบารมีมากนะคะแล้วก็เป็นเทวดาที่ประสบความสำเร็จแบบนี้ก็ได้นะคะเออเทวดาที่เทพแห่งความสำเร็จอ่ะเออจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แล้วก็ส่งผลให้คุณสุขสบายเนาะในเรื่องของเงินทองแบบนี้เขาก็ทำได้นะคะอืมเทวดาที่มีบุญน้อยก็มีนะคะเอ่อมีบุญน้อยวาสนาน้อยเพราะฉะนั้นแม่หมออยากจะบอกว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคุณสามารถเทียบเคียงตัวเองได้ถ้า ถ้าเทวดาเราเนี่ยมีบุญมีวาสนาบารมีน้อยเราต้องทำนะทำให้ท่านนะคะให้ท่านมีวาสนาบารมีมากๆบารมีสูงส่งแบบนี้เป็นต้น มาดูกันต่อนะคะที่ไพ่ยิปซีมาดูซิไพ่สำรับนี้จะบอกอะไร ฤทธิเดชอำนาจบารมีนะคะของเทวดาประจำตัวคุณ โอ้ ห้าดาบ Page of Cup เจ็ดดาบ โอ้โห เอ่ออะไรนี่เอ่อหก หกคทานะคะแล้วก็ High Priestess อืม เห็นไหมเทวดาที่เจริญเกี่ยวกับปัญญาเทวดานักบวชนั่นเองนะคะเทวดานักปฏิบัติธรรมอืมเทวดาจำศีลแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือหรือท่านแบบ ปีกวิเวกอะเป็นเทวดาที่ ชอบสวดมนต์ปฏิบัติธรรมหรือเป็นเป็นพวกอย่างเงี้ยเป็นฤาษีเป็นแม่ชีเป็นพระนะคะมาเกิดเป็นเป็นเทวดาประจำตัวคุณแบบนี้ก็ได้คือท่านมีบุญมีวาสนามากแม่หมอต้องบอกอย่างนี้เลย นะคะส่วน <laughs> เทวดาพานนะเออมีหลายองค์เหมือนกันอย่างที่บอกนั่นแหละด้วยโทสะจริตนะคะที่เขาที่จะส่งผลให้กับคุณได้แบบนี้เป็นต้นโทสะจริตบางครั้งเกิดในเรื่องของความที่ทำให้คุณเป็นคนที่มีอีโก้อืม มีอีโก้ไม่ยอมคนไม่ยอมใครไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่แล้วก็คิดว่าตัวเองอ่ะถูกอย่างเดียวเนี่ยจะส่งผลให้เป็นแบบนี้ได้ด้วยแล้วก็บางครั้งเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเหตุผลเอาแต่อารมณ์เหมือนเด็กๆนะเนี่ยเทวดาเด็กก็มีแบบนี้เป็นต้นมาดูอีกห้าใบสุดท้ายนะคะ โอ้โห Magician มาทั้ง Magician มาทั้ง High Priestess เลยอ่ะ โอ้สี่ถ้วย Temperance นะคะหนึ่งดาบอืมเทวดาที่มีอำนาจมากจริงนะมีความกล้าแข็งแล้วก็บางทีมีฤทธิ์มากจนไม่มีใครสามารถเอาชนะได้เทวดาเก่งอ่ะมีนะคะอ่าเทวดาเก่งเทวดาที่มีบุญมากเนี่ยมีหลายองค์อยู่นะคะแล้วก็เป็นเป็นเทพหรือเป็นเป็นบางคนบางทีเป็นชั้นเทพเนาะเป็นชั้นเทพชั้นใหญ่มาเลยก็มีนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะมีเรื่องฤทธิ์ไม่ต้องพูดถึงเลยฤทธิ์มากแล้วบางครั้งน่ะเป็นสื่อหรือการเชื่อมต่อกับคุณได้ด้วยนะคะมี Magician ขึ้นมาเรียกว่าบางคนบางท่านสื่อกับเทวดาประจำตัวของคุณเองหรือว่าสื่อกับเทพสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนี่นะคะมันเหมือนกับว่าคุณมีญาณปัญญาที่เหมือนจะเปิดรับอ่ะเปิดรับการสื่อเปิดรับข่าวสารแบบนี้เป็นต้นนะคะระหว่างเทพสวรรค์แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะโอเคก็ประมาณนี้แหละเนาะดูสนุกสนุกนะคะแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ